ผู้ยกมานี่สวยงามเอาที่เหลือวางเข้ามาแต้มครับ เลยลูกล่างมาก็ได้แต้มแล้ว ระยะใกล้น่ากลัวใช่ครับมันใกล้ หกเมตรอย่างเงี้ย คอสยกมาสองแต้มไหมหรือ ลูกล่างคุมหรือเปล่า
ไม่ไม่ครูต่อ ชัดเจน ห่างมันวา
ออสไหลเข้ามาง่ายๆครับสามแต้มเอาแซงแล้ว บอกแล้วประมาทไม่ได้ครับลูกกลมๆไปตอง ประมาทไม่ได้นะ ภูไหลเข้ามาสี่แต้มไม้นี้แก้เกมไม่ดีเนม ตีไม่โดนสามลูกเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมถ้าตีไม่โดนแล้วตัดแต้มเขาไม่ได้โดนห้าแต้มรวดเลย ห้าแต้มครับไม้นี้โอ้โห คะแนนขึ้นนำ ขึ้นนำสูงเลยครับห้าต่อสอง ทีมช่างอ้วนห้าครับทีมทีมเสือเนมสองครับ ทีมเสือเนมเอาทีละแต้มทีมช่างอ้วนทีเดียวห้าเลย